เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือเด็กสาวชื่อดาวอายุ ยี่สิบสาม ปีใช้ชีวิตเรียบง่ายกับยายผู้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กบ้านไม้เก่าหลังเล็กอยู่ข้างทางฝุ่นดาวตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อช่วยยายขายกล้วยทอดทุกเช้าเธอจะยิ้มให้ลูกค้าแม้จะได้กำไรเพียงไม่กี่บาท ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความขยันและความกตัญญูแม้จะจนแต่เธอก็ภูมิใจที่ได้ดูแลยายด้วยสองมือของตนเองวันนั้นดาวตั้งใจจะไปตลาดใหญ่ในเมืองเพื่อซื้อของทำกับข้าวเธอเปิดกระปุกเหรียญเก่าๆแล้วนับเงินได้เพียง ยี่สิบ บาทก่อนจะใส่ถุงผ้าขาดขาดเดินเท้าเปล่าไปยังตลาดที่ห่างออกไป สาม กิโลเมตรแดดเช้าอ่อนๆส่องผ่านยอดไม้เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังทั่วตลาดดาวหยุดที่ร้านผักเล็กๆหน้าร้านมีหญิงวัยกลางคนกำลังจัดผักสดดาวถามเบาๆป้าคะผักบุ้งนี่กำละเท่าไหร่คะแม่ค้าตอบพร้อมรอยยิ้มกำละห้าบาทจะเอากี่กำลูกดาวยิ้มจางๆเอากำเดียวค่ะมีแค่นี้แม่ค้าหันมามองดาวมือของเธอเต็มไปด้วยรอยหยาบจากการทำงานเอาไปเถอะป้าแถมให้อีกนิดหนูดูเหมือนเหนื่อยนะลูกดาวยกมือไหว้อย่างซึ้งใจขอบคุณมากนะคะป้าเธอยื่นเหรียญห้าบาทสุดท้ายในกระเป๋าแล้วเดินจากไป แต่ยังไม่ทันถึงถนนใหญ่เสียงเบรกดังเอียดรถเบนซ์สีดำเงาวับจอดตรงหน้าดาวสะดุ้งและถอยหลังไปหนึ่งก้าวชายชราผมขาวลงจากรถพร้อมคนขับเขามองหน้าดาวอย่างตกตะลึงน้ำตาคลอทันทีที่ได้เห็นเธอหนูหนูชื่อดาวใช่ไหมดาวขมวดคิ้วคะคุณลุงรู้ชื่อหนูได้ยังไงคะชายชราหยิบรูปจากกระเป๋าเสื้อภาพหญิงสาวในชุดนักศึกษาในรูปนั้นมีใบหน้าคล้ายดาวราวกับเป็นคนเดียวกันนี่คือลูกสาวลุงเธอหายไปตั้งแต่ยังเด็กชื่อดาวเรือง ดาวนิ่งเธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าภาพในความทรงจำลางๆแวบเข้ามาภาพฝนตกหนักเสียงผู้หญิงร้องไห้และมือที่จับเธอแน่นชายชราบอกชื่อของตนว่ามนตรีเจ้าของบริษัทใหญ่อันดับต้นๆในกรุงเทพเขามองดาวด้วยสายตาอบอุ่นแต่สั่นไหวลูกสาวลุงหายไปตอนอายุสามขวบลุงตาหาทั่วประเทศแต่ไม่เคยเจอดาวสับสนหนูไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่จริงๆเป็นใครยายบอกว่าเก็บหนูได้ข้างทางตอนฝนตกมนตรีพยักหน้าเบาๆก่อนพูดว่าหนูมีรอยแผลเป็นตรงข้อมือขวาไหมดาวยกแขนขึ้นดูและตอบตกใจมีค่าเป็นรอยที่จำไม่ได้ว่าเกิดตอนไหน น้ำตาไหลจากดวงตาชายชราใช่แล้วลูกลุงก็มีรอยนั้นดาวไม่กล้าปักใจเชื่อมนตรีจึงขอให้เธอไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความจริงยายของดาวเมื่อรู้เรื่องก็น้ำตาคลอไปเธอลูกยายรู้ว่าวันนั้นต้องมาถึงดาวกอดยายแน่นก่อนขึ้นรถไปกรุงเทพเมื่อผลตรวจออกมาทุกอย่างชัดเจน ดี เอ็น เอ ตรงกันถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวคือดาวเรืองลูกสาวของคุณมนตรีจริงๆดาวอึ้งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวชีวิตที่เคยเรียบง่ายเปลี่ยนไปในพริบตาเธอกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐีที่มีธุรกิจใหญ่ทั่วประเทศแต่น้ำเสียงแรกที่เธอพูดคือขอให้ยายหนูได้อยู่กับหนูนะคะหนูไม่อยากทิ้งคนที่เลี้ยงดูหนูมาคุณมนตรีพยักหน้าแน่นอนลูกคนที่รักเราจริงไม่ควรถูกลืมไม่กี่วันต่อมาดาวกลับมาหายายพร้อมคุณมนตรีและทีมแพทย์ที่มาช่วยตรวจสุขภาพยายยืนรอหน้าบ้านเก่าๆเมื่อเห็นดาวในชุดเรียบร้อยยิ้มทั้งน้ำตายายดาวกลับมาแล้วจ้ายายหนูได้เจอพ่อแล้วนะดาวคุกเข่ากราบเท้ายายน้ำตาไหลพรากยายคือแม่ของดาวเสมอถึงหนูจะมีพ่อรวยแค่ไหนหนูก็ไม่ลืมว่าความอบอุ่นที่แท้จริงคือยายยายลูบหัวหลานยายไม่ต้องการอะไรเลยลูกแค่เห็นหนูมีความสุขยายก็พอใจแล้ว คุณมนตรีพูดกับยายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผมอยากสร้างบ้านใหม่ให้คุณแม่อยู่ให้สบายจะไม่ให้ใครลำบากอีกต่อไป ยายยิ้มตอบ ขอบคุณค่ะแต่สิ่งที่ยายดีใจที่สุดคือการได้เห็นพ่อกับลูกกลับมาพบกัน คืนนั้นดาวนั่งมองฟ้ากับพ่อเธอพูดเบาๆ พ่อคะหนูอยากช่วยคนจนแบบที่ยายเคยช่วยหนูอยากทำมูลนิธิเพื่อเด็กที่ไม่มีบ้านมนตรีพยักหน้า พ่อจะให้ลูกดูแลมูลนิธิดาวเรืองฟัง